What are you eating this morning? หนูกินอะไรลูก Oatmeal. หนูกินข้าวโอ๊ตค่ะ อือหือ หนูกินข้าวโอ๊ตค่ะ <laughs> ร้อนหรือเปล่า Bowl first. ร้อนไหม
No, I care.
Bowl สิ Small bite. มันร้อนค่ะ อือฮะ A little bite. อือฮึ Not too big, not too big. อือฮึ เก่งค่ะ ร้อนอยู่ไหมคะ เอ้า อย่าสวิงสิคะลูก มันร้อนอยู่ มัน
The good.
Bite, a little bite. ร้อนไหมคะ โอเค อ่ะ มันร้อนไง อ่ะ Mommy help.
Okay. That's yours.
มันยังร้อนอยู่ อันนี้ bite เท่านี้ ดีขึ้นไหม <laughs> ดีขึ้น เนี่ย หนูกินอย่างเงี้ย หนูคำเท่านี้สิ หนูกิน
That is yay.
ถ้าหนูกินคำใหญ่เมื่อกี้มันก็ร้อนไงคะ อันนี้เห็นไหม หนูกินคำเนี้ยเท่านี้เอง สิ หนูกินคำใหญ่มันจะร้อนค่ะ <laughs> เดี๋ยวให้มันเย็นแล้วหนูกิน ตักกินเองนะคะ แม่ช่วยนิดนึงค่ะ มันยังร้อนอยู่เนาะ อ่ะ this hand. โอเค A little bite นะ อ่าฮะ Bowl first. อร่อยไหมคะ Say อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ตักนิดเดียวพอลูก ตักนิดเดียวพอ
I got it.
อ่าฮะ อ่าฮะ แค่นั้นได้ค่ะ อร่อยเนาะ อร่อยมากค่ะ งั้นน้องก็จะกิน plain ๆ อย่างเงี้ยแหละนะคะ น้องมะลิก็กิน plain ๆ ก็จะกินผลไม้ตามหลังเอานะคะ เขาไม่ชอบให้เอาผลไม้โยนเข้าไปอะ ถ้าเอาผลไม้โยนเข้าไปน้องมะลิก็จะเอามือหยิบออกนะคะ ลองเอาบลูเบอร์รี่ <laughs> แม่บอกว่าอย่ากินคำใหญ่ค่ะ เอาคำเล็กๆ ลูก small bite, small, small. อ่ะ You can take a big bite, but you just eat a little bite. อือฮึ <laughs> Say bye bye หน่อย
Bye bye.
ขอบคุณค่ะ For watching หนูค่ะ Thank you for watching มะลินะคะ ขอบคุณนะคะ
For watching มะลิ
Yeah. ขอบคุณที่ดูหนูค่ะ
ค่ะ
จ้า bye จุ๊บจุ๊บ
Yeah.
<laughs>